โอ้ยพี่ฟิล์มทำไมมันน่ากลัวจังเลยอะ
โอ้ย นั่นสิโฟกัสผีชักโครกมันน่ากลัวมากเลยเนี่ย
เฮ้ยดูสิขนลุกเต็มไปหมดเลยอะ
จริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยดูดิดูดิตอนมันอ้าปากอ่ะเอ้ย
เฮ้ย หลอนน่ากลัวมากเลยอะ
จริงโฟกัส
เฮ้ย แต่โฟกัสได้ข่าวมาว่าช่วงเนี้ยผีชักโครกกำลังออกอาละวาดเลยอะพี่ฟิล์มโฟกัสกลัวแล้วมันจะมาแถวบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยโฟกัสฟิล์มว่านะไม่มีหรอกเราไม่มีทางเจอมันหรอกแต่ช่วงนี้เราอาจจะระแวงไปก็ได้นะเพราะว่าตอนเราเข้าห้องน้ำอ่ะเราก็ต้องนั่งชักโครกอ่ะเรามีหัวออกมาแล้วโฟกัส เฮ้ย ผมว่าเราไปขุดหลุมหน้าบ้านดีกว่าเราเข้าห้องน้ำ เกินไปเนาะไม่มีหรอกคิดมากไปเอง
โฟกัสกลัวพี่ฟิล์ม
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกโฟกัสไม่มีหรอก
กลัวพี่ฟิล์ม
โอ้โหโฟกัสดูจากในคลิปนะมันไกลบ้านเราจะตาย คงไม่อยู่แถวนี้หรอก
แล้วมันเดินมาแล้วพี่ฟิล์ม
เอ้าเขาวิ่งสี่รออะไรอ่ะ
พี่ฟิล์มเดี๋ยวก่อนนะแล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
ตรงไหนเฮ้ย นี่มัน ผีชักโครกนี่โฟกัส คุณบอกว่าถ้าเกิดเจอต้องทำไง
ต้องวิ่งไง
งั้นเราไปดูวิธีเอาตัวรอดมาเจอผีชักโครกกันดีกว่าอันดับแรกกันนะไออันดับศูนย์ก่อนวิ่งกันแล้วเนี่ย ทำไงดีเนี่ยโฟกัส
นั่นสิ
ไม่น่าเชื่อนะว่าผีชักโครกมันจะมีจริงๆด้วยอ่ะ
เอาไงเอาไงดีเอาไงดีโฟกัสกลัว
นะเราต้องค่อยๆคิดก่อนตอนนี้ทำยังไงดีอ่ะอุ้ยมันกำลังไล่ตามมาแล้ว ว่านะเฮ้ยนี่ไงเรามีเตียงสองชั้นอยู่โฟกัสฟิล์มว่านะเราขึ้นเตียงสองชั้นดีกว่าเพราะว่าชักโครกเนี่ยมันตัวใหญ่ใช่ไหมมันปีนขึ้นสองชั้นไม่ได้หรอกงั้นเรารีบรีบขึ้นดีกว่ามาแล้ว
มาแล้ว
ปีนขึ้นมาแล้วโฟกัสดูสิ
อุ้ยตัวมันเกือบเท่าเตียงสองชั้นแล้วนะ
อุ้ย จริงด้วยอ่ะ อุ้ยดูดิมันพยายามจะเอาเราเข้าไปในชักโครกเราจะกลายเป็น อี อี
ผีจะเข้า
อือไม่ถ้าเราเข้าไปเราจะกลายเป็นอือเลยนะโฟกัส
อุ้ยโฟกัสกลัวอุ้ยแล้วดูปากมันดิพี่
อุ้ย อุ้ยน่ากลัวมากเลยหน้าตามันก็น่า
กลัวกลัว
ลงเร็วลงมา กระเถิบมากระเถิบมาอุ้ยโฟกัสแอบดีๆนะเพราะว่าแล้วถ้าเกิดมันจับเราได้เนี่ยเราเข้าไปจะอยู่ในชักโครกแน่ๆเลย โอ้ยแล้วแขนยาวมากเลยทุกคน
พี่พิมเดี๋ยวก่อน
ฮะ
แล้วเราขึ้นมาผีชักโครกมันดักอย่างเงี้ยแล้วเราจะลงกันยังไงอะ
นั่นสิโฟกัสเพราะว่าผีชักโครกนะคงจะกัดไม่ปล่อยด้วยอ่ะ
น่ากลัว
อืม ฟิล์มว่าเราหาวิธีใหม่กันเถอะแต่ตอนเนี้ยเราต้องลงจากเตียงก่อนโฟกัส
เฮ้ยเรามีวิธีพี่เอ็ม
ลงก่อนลงก่อนลงไง
เดี๋ยวก่อนนะดูนู่นสิดูนู่นดูนู่นดูนู่นหัวพี่ไป
เฮ้ย หันไปแล้ว
เดี๋ยว
รีบวิ่งเร็วทุกคน
ทุกคนทุกคนทุกคนดูก่อนนะดูก่อนดูก่อนดูก่อนไปแล้วจ้า
ไปแล้ว เฮ้ยยังตามมาอยู่เลยเนี่ย
ทำไง โฟกัสเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
โฟกัสผมว่านะแถวเนี้ยเหมาะแก่การแอบมากเลยโฟกัส
เราเราจะแอบตรงไหนพี่พิมดูสิป่าอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย นี่นี่นี่
โอ้ยพกมาด้วยเหรอ
พิมพ์อย่าเพิ่งเอาไปแกะข้าวแกงมาเฮ้ย
ทำไงนะพี่พิม
พิมว่านะต้องใช้ใบกล้วยเนี่ยมาพรางตัว
เฮ้ยพี่เราจะทางได้เหรอ
ได้ดินี่นี่นี่ตัดเลยนะ อืมเฮ้ยโอเค
เอามาพี่พิม
ได้แล้วพรางตัวเลย
เฮ้ยโฟกัสโฟกัสรอโฟกัสก่อน
ฮะ
โฟกัสก่อนผมยังไม่ได้ตัดกล้วยเลยเนี่ย
อ๋อ ฉันเป็นบังตัวก่อนแล้วกันพรางตัวกัน
โอ้ยอย่าพูดเลยพี่พิม
รอโฟกัส เดี๋ยวไม่เห็นนะ
อุ้ย
อุ้ย พรางตัวไว้ก่อนพรางตัวไว้ก่อน
นี่นี่ไงเรามีที่ดูด้วย
อุ้ย นั่นไงกำลังมาแล้ว
เฮ้ยเราต้องเอียงเหมือนต้นกล้วยปกติ
ไหนกันหมดแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นมาตรงนี้แวบๆอยู่เลย อ๋อ ไหนไปไหนไปไหน
อุ้ยแค่นี้นะโฟกัสปีศาจชักโครกก็ไม่เห็นเราแล้ว
โอ้ปีศาจตัวนี้ตาโซ่มากเลยนะพี่เวม
ใช่โฟกัสงั้นเราแอบตรงนี้
พวกนี้นะ
อย่าดังนะอย่าดังอย่าดัง
หลบตรงไหนก็ไม่พ้นหรอก งั้นต้องเจอ นี่เลยพลังส้วมแตก
เหม็นมากเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเหม็นยังกับอือเลยโฟกัส ไม่ไหวแล้วโฟกัสฟิล์มว่านะเรารีบหนีกันดีกว่า เหม็นมากเลยเนี่ย
ทำไม <laughs> มนุษย์หนีข้าไม่พ้นหรอก
อื ดีนะเหม็นเกือบตุย
นั่นสิมันเหม็นขนาดนี้เนี่ย
คอเลยเนี่ย ทำไงดีโฟกัสเราไม่มีวิธีอื่นแล้วเนี่ย
นั่นสิเอาไงดีอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่ฟิล์ม
นี่ไงโฟกัส
โอ้
โอ้ ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วใครเอาจะเข้าไว้ตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้เลยโฟกัสแต่ผมว่านะเราอะปลอมตัวเป็นผีชักโครกกันดีกว่า
จริงเหรอเอาแล้วเอาไงอะ
ถึงก็ไปเลยดิ
แล้วโฟกัสเอาไงดีพี่ฟิล์ม
ไม่แอบในนี่เร็ว
นี่เหรอ
โอ้ยโทษโทษโทษจะลุกก่อนเราก็ปลอมตัวเหมือนกับว่าโฟกัสถูกกินไง
โอ๊ย ไอเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเร็วเลยหันมาหันมาหันมา อ่าฉันได้กินแก
ใครก็ได้ช่วยด้วยอ่ะ
อ่าอ่ากินไงกินกินกินนะ เอามือออกไปมือออกไปเอามือออกไปเอามืออ่า กินนะ
ฉันได้ยังไงเนี่ยเจ้าผีจะโคก
อ่า อันนี้เป็นของฉัน ไม่ได้แย่งหน่อยเราจะโกงเอง
สองคนนี่ เห็นไหมอีกคนนึงไปไหนแล้ว
อีกคนฉันก็กินไปแล้วไงแต่คนนี้ฉันจะกินไม่อิ่มเพราะว่ายังอยู่อยู่เลยเอาเนี่ยลุกก็ลุกมาแล้วเนี่ยโอ้ย ฉันไม่แบ่ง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 อ่ากินนะ
ขี้หวงจังเลยขี้เหนียวอย่างนี้ แต่ไม่เอาแล้วก็ได้ฉันไปหาเหยื่ออะไรใหม่ดีกว่า
ไปเลยไปเลย อุ้ยรอแล้วโฟกัส
โอ๊ย กันเปื้อนมากเลยเนี่ย
อุ้ยดีนะที่ชุดนี้มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยโฟกัส
แล้วผีชักโครกนี่ก็เยอะเลยนะพี่ฟิล์ม
ใช่ ฟิล์มว่านะเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่าอุ้ยผีชักโครกกลับมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีปลอมตัวได้อยู่
ไปเลย
เมื่อกี้มีคนเดินไปอยู่อ่ะมีคนวิ่งไปอยู่อ่ะแล้วแบ่งให้นายก็ได้ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อเจอแล้ว
รอแล้วเรารอคนเดียวใครอยากกินนี่เลยก็แชร์กันเลยได้นะ เดี๋ยวจะกินก็ดูดีกว่า
ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน